ผ่านไปอย่างยิ่งใหญ่สนุกสนานหลากสีสันครับสำหรับ Bangkok Pride สองพันยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมาณย่านการค้าใจกลางกรุงเทพมหานครอย่างแยกประทุมวันถึงแยกราชประสงค์ที่จากภาพวิดีโอต่างๆนั้นปรากฏเห็นถึงพลังของกลุ่มคนที่ต้องการออกมาเรียกร้องความเท่าเทียมและความหลากหลายกันเพียบครับแถมยังมีคนชื่อดังระดับประเทศร่วมกิจกรรมอย่างมากมายทั้งฝั่งการเมืองอาทิผู้ว่ากทมคุณชัชชาติแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคุณทิมพิธาที่ออกมาร่วมและก็เป็นแรงผลักดันด้วยเสื้อสีรุ้งสุดคูลพร้อมกับนายแพทย์ชลน่านรวมถึงนางสาวแพทองธารและก็คณะร่วมแสดงพลังด้วยขณะที่ภาพสีสันนั้นคนบันเทิงก็ออกมาแปลงโฉมอวดลุคเข้ากับขบวนพาเหรดให้เห็นกันตื่นตาตื่นใจไม่แพ้ทุกๆปีอาทิมิสแกรนด์ไทยแลนด์นำโดยอิงฟ้าวราหะชาลอตออตตินอุ้มทวีพรยังมีเกรซกาญจน์เกล้ามดดำคชาภาเขื่อนภัทรดนัยสายอินทิราเก่งทัชยะคุณชายอดัมรวมถึงอินฟลูเอนเซอร์อย่างหมอแลบแพนด้าเบนอาปาเช่สีตางหญิงลีพร้อมกันนี้ยังมีเหล่านักแสดงจากซีรีส์วายหลากหลายเรื่องของเมืองไทยมาร่วมด้วย แต่ทว่าก็มีดราม่าจุดเล็กที่เกิดจากการตั้งคำถามขึ้นในโลกออนไลน์ครับเมื่อในขบวนพาเหรดที่มีหลากหลายป้ายแสดงความเห็นนั้นกลับมีข้อความกับว่าอย่าโปรโมทซีรีส์วายในขบวนพาเหรดจนมีคนออกมาแชร์กันและก็วิเคราะห์กันอย่างต่อเนื่องแถมโยงถึงค่ายซีรีส์วายชื่อดังที่กอบโกยเงินจาก เอฟ ซี ไปหลายร้อยล้านแต่ไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้เรื่องของการออกมาแสดงพลังซึ่งเป็นชนวนสืบเนื่องมาจากปีที่ผ่านมานั่นเอง สำหรับ Bangkok Pride สองพันยี่สิบสาม นั้นจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Beyond Gender เรียกร้องการแก้ปัญหาในหลากหลายมิติที่จะทำให้ทุกคนนั้นมีสิทธิเสรีภาพและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกันครอบคลุมความหลากหลายมากขึ้นโดยขับเคลื่อนในสี่ประเด็นสำคัญด้วยกันก็คือการเรียกร้องเพศสภาพสมรสเท่าเทียมสิทธิของ Sex Workers และสวัสดิการถ้วนหน้าสำหรับ แอล จี บี ที คิว ซึ่งที่ผ่านมานั้นครับจะเห็นได้ว่ามีการผลักดันกันอย่างต่อเนื่องในประเทศไทยและนี่ก็เป็นอีกโจทย์สำคัญใหญ่สำหรับภารกิจของรัฐบาลในอนาคตที่ต้องติดตามกันต่อไป